ชมดอกไม้ในบ้านค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดอกไม้ในบ้านดอกดกเต็มเลยค่ะ ใครชมก็โชคดีโชคดีกันทุกคนนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะคุณนะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็กระถางสีขาว ไปค่ะ ไปดูข้างนอกด้วย พาทุกคนดูดอกไม้นะคะ อากาศเป็นอย่างไรล่ะคะวันนี้ อากาศลมหนาวพัดมาแล้วค่ะ อุณหภูมิวันนี้อยู่เท่าไหร่ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ สิบเก้าองศาค่ะทุกคน เย็นแล้วค่ะ ยายเจมก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว เอาเสื้อกันหนาวออกมาใส่แล้วค่ะทุกคน มาค่ะ มาเบิ่งดอกไม้ ดอกดาวเรืองค่ะ คุณพ่อคุณกับงามคือกันนะ นี้ก็สวย สวยงามค่ะทุกคน ลมแห้งแห้งค่ะทุกคน ลมแห้งยายเจิมจะพาไปเบิ่งอีหยัง ยายเจิมก็เสียใจอยู่นะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าธรรมชาติสร้างมาก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าคืออะไร ก่อนจะดูอะไรก็มาดูตรงนี้งามๆก่อนค่ะ งามๆก็คือดอกไม้นี่แหละเนี่ย ดอกไม้สวยงาม วันนี้อากาศเย็นแล้วก็มีแดดบดแดด แดดบดแดดออก ดอกไม้หลายสีหลายสัน อันนี้ดอกอะไร ดอกรักเร่ค่ะ นี่ดอกเหลืองก็คือดอกเหลืองๆนั่นล่ะ ดอกสีชมพูอันนี้ก็บ่รู้ชื่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาเบิ่งแหน่ ลมละเนระนาดเลยค่ะ ทั่วภูมิยายเจิมน่ะ ยายเจิมจะต้องมันลมแห้งหลายแม่น่ะ ยายเจิมมาถมไว้เนี่ย แต่ก็บ่อยู่เบิดดอกค่ะทุกคน อือฮึ ลมเอ้ย มาเบิ่งดูนี่ ไปแล้วค่ะ หนึ่งต้น รอมาหลายเดือน แต่ก็ต้องจากไปแล้ว เพราะว่าลมพัดค่ะ เนี่ยมองเนี่ย นั่น ต้นนั่นก็ล้มแล้วนั่น อุ้ย ล้มซ้ำค่ะ บ่เหลือแล้วเนี่ย เพราะว่าลมมันแห้งนี่แม่ เห็นบ่ ลมแบบเนี่ย หมดกันเลยค่ะ เอาลมไก่เพิ่นลมไว้จั่งซี้ล่ะ จั่งใดเนาะ ลมมันแห้งเนาะ ลมมันแรงอะนะ เห็นไหมคุณน่ะ ก็เอ็นอวยเอ็นอวยไป อืม เหลือเท่าไรก็กินเท่านั้นล่ะค่ะ ลันเตาก็เก็บไปไว้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วล่ะ มันฝรั่งก็แก่แล้วล่ะค่ะ ขุดกินได้แล้ว โอ้ยลมแห้ง แห้งคักแห้งแน่นี่ ยายเจิมได้เอาไม้มาสักอันนี้ไว้เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เอาไม้มาสักไว้ แต่ในกระถางนี้มันก็สิอยู่อยู่ดอกค่ะ บ่ล้มดอกค่ะ ดอกไม้อันนี้ก็ยังเหลืออยู่เด้นี่ นี่เห็นบ่ อันนี้บ่ล้มค่ะ อืม แต่อันนี้เอ็นมา เอ็นมาเราค่อยจะถอนออกบ่ เพราะว่าเกะกะถั่วลันเตาไหมคะ ถั่วลันเตารุ่นนี้ ผักสลัด แก่แล้วค่ะ แก่แล้วก็กินได้นะคะ อันนี้ก็แลดิด อืม แลดิดลงหัวเราได้ล่ะ เนี่ย เห็นไหมลงหัวแล้ว อืม กินได้แล้วตัวนี้ ลงหัวซ้ำนี่ ออดแดดบด แอปเปิ้ล อืม ตลกผสมบูรณ์ค่ะ แอปเปิ้ล นี่ค่ะทุกคน เบิ่งไอ้สวยๆงามๆดอกไม้แล้วก็ไปนั่งคุยกันค่ะ ยายเจมก็ตัดขาเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณเห็ด อันนี้ก็ผักอีตูค่ะ แดดบดซ้ำค่ะทุกคน เจมเอาดอกไม้มาใส่เกียร์กันไว้ เพราะว่าลมพัดหักซันเด้ค่ะ เลยได้มาใส่นะคะ เห็ดทำความสะอาดแล้วนะ ยิ้มก่อนค่ะทุกคน ยิ้มก่อนค่อยสวัสดีค่ะ ยิ้มให้สดใสสดสวยนะคะ ยิ้มให้มีความสุขค่ะ ยิ้มจะทุกข์จะสุขเราก็ต้องยิ้ม สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้ทุกคน ยายเจิมชนบทสวีเดน หนาวแล้วค่ะ ยายเจิมหนาวเลยเห็นบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนี่ เห็นบ่ ไอ้ฮ้อนยังบ่ทันจักหน่อยเลยค่ะ ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้วค่ะทุกคน นั่นล่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ ผ่านไปเร็วมาก แล้วก็ยายเจิมก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะทุกคน อยู่กับธรรมชาติหาเห็ดหาอัน ผลไม้ป่าอย่างให้ทุกคนเบิ่งนะคะมื้อนี้ก็อากาศก็ แดดแดดบดๆนะคะ ก็มานั่งคุยทางนอก คือเก่าลมแห้งก็ ได้ยินอยู่ดอกเนาะค่ะยายเจิมเพิ่มเสียงอันที่ว่ายายเจิมเวลาเอ่อเสียงดังๆยายเจิมเพิ่มเสียงนะคะแต่พูดก็จะพูดธรรมชาติกลัวเอ่อกลัวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินนะคะกลัว Fc จะไม่ได้ยินก็เลยจะต้องเพิ่มเสียงให้ดังๆเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าบ่ได้ยินเสียงยายเจิมอีกยายเจิมก็เลยเพิ่มเสียงไปทำให้เสียงดังกับผ่อนเสียงเอาเด้อค่ะ เอามื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยัง บ่เว้าเรื่องหยังดอกเว้าเรื่องเก็บเห็ดกับลมแห้งนั่นล่ะ ต้นถั่วพุ่มยายเจิมก็หักไปแล้วสองต้นค่ะ แต่ก็ว่าก็อยากมาเว้าจักหน่อยเนาะพอคลิปได้เป็นสิบนาทีหยังจั่งซี้นะคะ อันที่มาบอกว่า กลับมื้อใดนั่นล่ะหาเที่ย Fc บางคนเพิ่นลืมคิดบ่บอกหลายมื้อแล้วก็สิยืมเนาะสิลืมเนาะค่ะ ยายเจิมกลับเมืองไทยวันที่ เดือนก่อนเนาะค่ะยายเจิมกลับเดือนเมืองไทยปีนี้นะคะปีสองพันยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบห้าก็เพิ่งกลับมาเดือนเมษานั่นแหละค่ะ กลับมาเดือนเมษาเสร็จแล้วก็จะกลับไปอีกเดือนพฤศจิกาสองพันยี่สิบห้าไปถึงเมืองไทยก็วันที่สิบเก้าตอนเช้าบินจากสวีเดนวันที่สิบแปดค่ะ ฟังให้ดีนะคะ เดือนพฤศจิกายนยายเจิมกับพระเอกบินกลับเมืองไทยอีกค่ะบินกลับเมืองไทยในรอบปีนี้สองรอบแล้วค่ะยายเจิมกลับเมืองไทยปีละสองรอบผมแม่นแม่นบ่คะทุกคนปีละรอบมันราคาแต่มันก็ มันภายในปีเดียวกันก็เลยว่าปีละสองครั้งเนาะค่ะนั่นแหละกลับวันที่เดือนพฤศจิกายนปีนี้ ปีสองพันยี่สิบห้า พูดอีกครั้ง บินจากสต็อกโฮล์มออรันดาสวีเดนวันที่สิบแปดตอนบ่าย ถึงเมืองไทยวันที่สิบเก้าตอนเช้าค่ะทุกคนนั่นล่ะ ก็มาบอกทุกคนแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวก็จะบอกเรื่อยๆล่ะค่ะอีกสามเดือนค่ะได้บินกลับเมืองไทย เวลาเร็วมากค่ะทุกคน ถึงจะ ร่างกายจะเป็นอย่างนี้แต่ใจสู้ๆนะคะยายเจิมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะคะเราก็ทำจิตใจให้สบายแล้วมันก็จะผ่านไป ถ้าคนไหนไม่มีโรคไม่รู้หรอกค่ะว่า คนที่เขามีโรคน่ะเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ค่ะแต่ทุกคนก็ ดูแลสุขภาพตัวเอง การเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่มีใครรักเราเหมือนตัวเรารักตัวเราเองนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ เดี๋ยวเจิมก็พูดได้แค่นี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจิมก็ขอให้ทุกคนทุกคน Fc ที่น่ารักทั่วโลก มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขทุกๆวันและครอบครัวของ Fc ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello. อุ้ยแดดออกแล้วค่ะ สวยค่ะ แดดออก เดี๋ยวเอาดอกไม้ตรงนี้ด้วยสิ เพราะว่าแดดออกเอาวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ วางตรงนี้แดดออกจะสวยค่ะ อุ้ยผมก็ปลิว เจมมักยิ้มนะ ชอบยิ้มค่ะ